สวัสดีครับ ผมเป้รถอัลติสมือสองเกรด A นะครับ วันนี้จัดให้เช่นเคย รถสวยๆ วันนี้ซื้อเข้ามาอีกหนึ่งคัน และก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งหลุดจองนะครับ หลุดจองมานะครับโฉมสปอร์ตตัว หนึ่งจุดแปด ตัว Esport คันนี้นะครับ ปี สิบหก โคตรสวยเลยได้โฉมสปอร์ตด้วยนะครับ สีดำสภาพเนียนกริบนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้เป็น แอล อี ดี สภาพรถเดิมๆนะครับ แต่งหล่อมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับและสเกิร์ตรอบคันนะแต่งมาให้ครบไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะครับสวยครบเครื่องน่าใช้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ออปชั่นให้มาครบแม็กต่างๆก็ให้มาเรียกว่าเดิมสมบูรณ์แต่งมาพร้อมเรียบร้อยแม็กไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าราคาเนี่ย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน นะครับ ไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าจะเป็นสามชั้นสีเทาดำเมทัลลิกสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับตัว ไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ผสมกับตัว multi นะครับสภาพเนี้ยสวยกริบนะครับ ข้างหน้าเขาจะทู่ๆมีเหลี่ยมมีสันเห็นไหมครับสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าใครชอบหน้านี้แบบนี้นะครับปีสิบหกไมล์เก้าหมื่นแปดพันโลเอาไปเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสวยจริงสภาพตรงปกนะครับทักมาโทรมาได้เลยนะครับตัวเครื่องนะครับมีโลโก้บอกอยู่แล้วว่าเป็นตัว Dual วี ที ไอ นะครับ สภาพรถเดิมๆสวยๆนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับฟิล์มรอบคันนะครับฟิล์มหน้าสี่สิบข้างนะครับหกสิบรอบคันเลยกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับ อัลติสนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเวลาซื้อสักคันเนี่ยเอาไปใช้นะครับเลือกที่คุณภาพเอาที่เกรด A นะครับเกรด A คุณภาพมีมาตรฐานนะครับ เราขายเนี่ยตัว อัลติสเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งและก็เป็นรถที่น่าใช้ในเรื่องของความกว้างนะครับรถเนี่ยห้องโดยสารกว้าง ออปชั่นให้มาคุ้มสเปคให้มาคุ้มกับราคานะครับซื้อป้ายแดงไม่คุ้มนะบอกเลย เก้าแสน กว่าซื้อ มือสองสภาพป้ายแดงเหลือ สี่แสน กว่า สามแสนเก้าหมื่น คันนี้ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ และดูนะครับชุดแต่งให้มาครบเป็นตัว S Sport นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Cladding สภาพสวยกริบแบบนี้เซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบนะครับ กล้องนะครับมีให้เซ็นเซอร์มีให้นะครับสปอยเลอร์ ก็มีให้เช่นกันนะครับสวยเดิมนะครับดูดีหล่อตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ แม็กก็เป็นลายที่ไม่ซ้ำใครขอบสิบเจ็ดนะครับด้านท้ายมี Kevlar แต่งมาให้พร้อมเลยนะครับรถเดิมสวยกริบนะครับย้ำว่าเดิมสวยกริบเลยนะครับ งานภายในนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังเลยนะครับเบาะหนังหนาๆนุ่มๆนะครับนั่งสบายๆนะครับโครงสร้างรถเดิมนะครับ ใครอยากได้นะครับทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้านะพับกระจกได้แบบไฟฟ้าและปรับได้สี่ทิศทางนะครับไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของพวกแอร์นะครับปรับระดับได้แบบออโต้หัวเกียร์นะครับเกียร์เป็น ซี วี ที ออโต้เช่นกันนะครับ เบาะหน้านะครับเบาะคู่หน้านะ รถเนี่ยสภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ มีในเรื่องของเบาะเนี่ยที่บอกเลยว่าได้เป็นเบาะหนังนะครับ bucket seat แบบใหม่ paddle shift เกียร์มีให้ครบนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ กล้องหน้าก็มีให้นะครับ แถมมาเรียบร้อยนะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน โล ได้โครงสร้างรถเดิมแท้โรงงานนะครับ เดิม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 ๆนะครับ ตัวหัวล็อกหูล็อกนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวแกะดูซีลต่างๆนะครับ ซีลเม็ดอาร์ก็เดิมโรงงานเลยเห็นไหมครับ ได้เดิมโรงงานนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ดูอะไรนะครับ อย่างแรกผมขอดูหน่อยนะ ผมขอดูนะครับ ฝาท้ายกับฝาหน้านะครับ เป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ มาดูหน้าเครื่องก่อนนะครับ หน้าเครื่องเดิมไหมโดนมาหรือเปล่า เรามาดูกันเลยนะครับ มามาดูกันนะครับอ่ะเปิดสภาพเครื่องมานะครับ ฝาหน้าเครื่องเดิมนะครับ ตัวเครื่องนะเป็นเครื่องบล็อกเดิมตัว Dual วี ที ไอ นะครับ แบตนะแบตเตอรี่นะครับ นี่เปลี่ยนหมดแล้วเช็คให้หมดแล้วนะครับ เครื่องเดิมเดินเงียบปกติเลยนะครับ มาร์ค คิว ซี โรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับคานหน้าเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาได้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ พรมนะครับฉนวนกันร้อนอยู่ครบสติกเกอร์มอกโรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ ใครได้กระบะเอ้ยไม่ใช่กระบะใครได้อัลติสคันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนตัว หนึ่งจุดแปด ตัว S Sport นะครับ สีเดิมแท้ทั้งคันโครงสร้างเดิมนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ คุ้มแน่นอน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญานะครับ รถนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเนี่ยซื้อควรซื้อเกรด A มาตรฐานนะครับ ถ้าได้รถสวยเอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้ยาวๆนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้พลาดกันเนาะ ซื้อรถซื้อครั้งเดียวนะครับ ใช้ยาว สี่ ปี ห้า ปี หก ปี ค่อยเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นไม่ควรพลาดรถสวยๆนะครับ และมาดูนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ หน้าเดิมแล้วนะครับ มาดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายของไคโตะของแท้ของเดิม หัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ ซีลเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ได้ซีลเดิมเลยนะครับ สภาพรถสวยเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ก็เดิมเช่นกันนะครับ เดิมๆนะครับ ภายในกว้างขวางแบบนี้นะครับ แม็กก็เป็นแม็กแท้เลยนะครับ แม็กแท้นะครับ ตรงกับล้อเนาะไม่ใช่แม็กล้อกระทะนะครับยางมิชลินด้วย เรียกว่าคันนี้เดิมแท้โรงงานนะครับ ซีลอยู่ครบนะครับ ซีลอยู่ครบ ซีลตัวถังเนี่ยได้มาเดิมแท้สมบูรณ์สวยเลยนะครับ สวยคุ้มนะครับคานต่างๆก็เดิมแท้นะครับ ตัว S Sport คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับยังโสดยังว่างนะ สนใจจับจองทักมาได้เลยนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับคันนี้นะ แกะให้ดูจุดแล้วนะ ฝาเดิมเครื่องเดิมคันหน้าเดิมนะครับ และตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยมีแค่คันเดียวนะครับ ปี สิบหก ราคาถูกสุดแล้ว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครอยากได้ใครหาอยู่ทักมาโทรมาได้เลย วันนี้เป้ก็บอกเลยว่าฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็อยากได้รถจัดมาโทรมาเลย แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ